ครับผมป๋อมนะครับ วันก่อนก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็ตัวสปอตไลท์ แบบ High Power ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ วันนี้ผมก็สั่งสปอตไลท์มาอีกแบบหนึ่ง อ่าเนี่ยครับหน้าตาจะประมาณนี้นะ เอิญผมมีความรู้สึกว่าสปอตไลท์นั้นน่ะมันดีแหละสว่างแหละแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันมีช่องว่างเยอะไปและตัวเนี้ย ผมวัดขนาดแล้วเนี่ยน่าจะเต็มช่องไฟสปอตไลท์ของดราก้อนพอดี ก็เลยคิดว่าจะลองซื้อมาติดตั้งดูนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อไฟสปอตไลท์ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับอ่ะเรามาแกะเลยดีกว่านะครับดูว่าจะเป็นเหมือน กับในรูปที่ผมให้ดูหรือเปล่านะ ส่วนเรื่องความสว่างเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่าอันไหนจะสว่างกว่ากันนะครับ แต่คิดว่า ตัวนู้นน่าจะสว่างกว่า คิดนะยังไม่ได้ลอง ผมสั่งมาสองแบบ อันนี้ เป็น แบบสี่เหลี่ยมกับแบบยาวๆอ่านี่สี่เหลี่ยม อืม น่าจะพอดีกับช่องแหละผมว่านะ เป็นอลูมิเนียมนะอืม อันนี้เป็นแบบยาวเดี๋ยวเขาแกะให้ดูเอาแบบดูแบบสั้นก่อน สั่งแบบสี่เหลี่ยมมาสองอัน แบบยาว สองอัน เดี๋ยวเราแกะดูก่อน อันนู้นตกคู่ละพันกว่าบาทนะครับ อันนี้คู่หนึ่งไม่ถึงพันนะ อืมแต่ก็ ดู ก็แก๊กนะ อืมผมแกะ อันนี้ให้ดู อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งดูในรถนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่าตอนนี้ผมก็ใส่สปอตไลท์นะครับตัวนี้เข้าไปแทน สปอตไลท์ High Power นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแสงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงวิธีการใส่ก็ ไม่ต้องทำให้ดูเนาะเพราะว่ามันไม่ยากอะไรแค่ถอดสองตัวเองนะครับเดี๋ยวไปดูแสงกัน อ่าจุดเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาลองแสงดูกันนะครับ แสงก็จะประมาณนี้ครับจะไม่คมเหมือนกับสปอตไลท์ High Power นะอืม เดี๋ยวผมไปดูข้างหน้า เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ ชอบสปอตไลท์ high power หรือว่า แอล อี ดี แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองใช้ไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนหรือยังไงหรือซื้อใหม่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างสปอตไลท์ตัวนี้กับสปอตไลท์ high power นะครับ ยังไง ใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่สปอตไลท์ high power นะครับ เห็นไหมครับ ดูความเข้มของแสงเป็นวงเลยนะครับ สปอตไลท์ธรรมดานะครับ